กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระต่ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่า มันเป็นกระต่ายที่ขี้กลัว วันหนึ่งกระต่ายกำลังนอนหลับพักผ่อนใต้ต้นตาลใหญ่ ทันใดนั้นลมพายุก็พัดแรงจนลูกตาลหล่นลงมากระต่ายตกใจคิดว่าฟ้าถล่มลงมา มันลุกขึ้นวิ่งหนีอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันได้คิดอะไร สัตว์ตัวอื่นๆ ในป่าที่เห็นกระต่ายวิ่งหนีมาก็ต่างตกใจกลัวและวิ่งตามมันไปด้วย กระต่ายวิ่งไปจนกระทั่งเจอราชสีห์ราชสีห์จึงถามว่า พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรมา กระต่ายตอบว่า ฟ้าถล่มครับ สัตว์ตัวอื่นๆ ก็ต่างพูดตามว่า จริงครับฟ้าถล่ม ราชสีห์รู้สึกสงสัยจึงชวนให้สัตว์เหล่านั้นพาไปดูที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงต้นตาลราชสีห์ก็เห็นเพียงลูกตาลหล่นอยู่ที่พื้นเท่านั้น จึงส่ายหัวและพูดว่า พวกเจ้าช่างโง่เขลามากเพียงแค่ลูกตาลหล่นจากต้นไม้พวกเจ้าก็ตื่นตระหนกจนวิ่งหนีกันอลหม่าน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ควรมีสติและคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบก่อนที่จะเชื่ออะไร